ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
โคลงนิราศนรินทร์ สีสิทธิพิสารภพ เลอล่าลบลมสวรรค์ จะโลงโลกกว่ากว้างแผ่นแผ่นพางเมืองเมน สีอยุธเยนแย้มฟาง แจกแสงจ้า เจิดจันทร์เพียงรพิพันธ์ผ่องดาว คุณหานห้าวแหนบาท สะทุกราชรอนเสียน สายเสกเลี่ยนลงลา รานราบหน้าเพริน เข็นข่าวยินยอบตัวควบคอมหัวไหวละลาว ทุกไทยหนาวมาน้อม ขอออกอ้อมาอ่อนผ่อนแผ่นดินให้พาย ขยายแผ่นฟ้าให้แผ่ว เลี้ยงทะแกล้วให้กล้า พระยศไทยเถิดฟ้า เฟื่องฟุ้งทศธรรมท่านแห่ อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ลงเรือ สิงหาดปรางรัดบัน เจิดลา บุญเพลงพระอักษร ศาสตร์รุ่งเรืองแห่ บังอบายเบิกฟาง ฝึกฝืนใจเมือง เรื่องเรื่องไตรรัตน์พล พันแสง รินรถพระธรรมแสดงคำเช้า เจดีระดาแสง เสียดยอดยนยิ่งแสงแก้วกาวแก่นลาหลากสวรรค์ โบสถ์ระเบียงมนดบพื้นภายหัน ธรรมาสาลาลานพระแผ้ว หอไตรระฆังคัน ภายคำ ไขประทีปโคมแก้วกำฟางเฟือนจันทร์ รอยบุญเราร่วมพ้อง พบกัน บาปแบ่งสองทำทัน เท่าสร้าง เพลงพระสัจจำพัน พลัดคู่เขาลือ บุญร่วมบาปจำรัง นุดรัง เรียมไกล จำใจจากแม่เปลืองปลีดอกอ่อนเอ่ย เยี่ยวว่าแดเดียวยก แยกได้ สองซีกแหล่งสวงตก แตกภาคออกแม่ ภาคพี่ไปหนึ่งไว้ แนบเนื้อง นวลถนอม ชมควรจักฝากฟาง หรือดินดีหรือ เกรงเทพไทยธรณิน ลอบกลำ ฝากลมเลื่อนชมบิน บนเล่า นะแม่ ลมจะชายชักช้ำ ชอกเนือง เรียมสงวน ฝากอุมาสมรแม่แลง ลักษมี เล่านา ทราบสยมผัวจักรี เกลือกไกล เรียมคิดจบจนตรีง โลกลวงแล้วแม่ ชมฝากใจแม่ได้ ยิ่งด้วยใครครอง จากมาเลี้ยวลำ ลำบาง บางยี่เรือราพลาง พี่พร้อง เรือแพงช่วยพานาง เมียงมานมานา บางบ่รับคำคลอง คลาวน้ำตาคลอ บ้านบ่อน้ำบกแห้งไปเห็น บ่อเนตรคงขังเป็น เลือดไหล อาโชมแม่แบบเบญจลักษณ์ เรียมเอ่ยมาซับอสุชนให้ พี่แล้วจากลา เห็นจากแจกการแกมระกำ ถนัดระกำกำจำจากช้า บาปใดที่โทธรรม แทนเท่า ราแม่ จากแต่คาบนี้นา พี่น้องคงถนอม ชมแค่คิดชัยนานวลนาง เดือนตำหนิวงกลางตายแต้ม พิมพักแม่เพ็ญปราง จากเปรียบได้เลยคำกว่าแค่ไข่แย้มยิ่งยิ้ม อับซ้อน พันเนตรภูวนาตั้ง ตาระวัง ได้หา พักสี่แปดโสดฟัง อื่นอือกฤษณะนิดเลอลัง นาคหลับหรือพ่อ สองพิโยกรำรึงเทพเท้า ทำเมิน นาทีสี่สมุทรมวย หมดสาย ติมิงมังกรนาคพาย ผาดซ่อน อย่าเทมพิรุณหาย เหือดโลกแรงแม่ แรมรากแสนร้อยร้อน หรือเท่า เรียมทน ลมพัดคือพิษต้องตากสวง หนาวนอกรุมในดวง จิตช้ำ ชมแม่พิมลพวง มาเลดกูเอ่ย มือแม่วีเดียวลำ ยิ่งลำลมผ่าน เอียงอกเทออกอ้างอวดองค์อ่อนเอ่ย เมนชุบสมุดดินลง เลขแต้ม อากาศจากจานพจง จารึก พ่อรือชมแม่หยาดฟ้าแย้มอยู่ร้อน หรือเห็น ตราบคุณคิริคน ขาดสลายแลแม่ รักบ่หายตราบหาย หกฟ้า สุริยะจันทร์ขจาย จากโลกไปรือ ไฟแล่นลางสีลา ห่อนลางอาลัย รำรักรำเรื่องรางแรมนวลนาดรือ สนอสนันดินครวนครุ่นฟ้า สารสั่งพี่กำสวน แสนเสน่ห์นุชเอ่ย ควรแม่ ไว้ต่างหน้า พี่พูนภายหลัง